วันที่ สอง ของทริป Sigma ญี่ปุ่นนะครับ เราจะไปโรงงานผลิตเลนส์และก็กล้อง Sigma ที่ Aizu Factory ที่เมืองฟุกุชิมะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของ Tokyo ไปประมาณ สามร้อย โลนะครับ เรานั่งรถบัสไปซึ่งรถบัสเนี่ยจะต้องหยุดพักทุกๆหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ขับเร็วมากไม่ได้นะครับ บรรยากาศทางเหนือของ Tokyo นี่สวยมากๆ ช่วงนี้หิมะตกหนัก แล้วก็ทำให้ตลอดทางเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนไปหมดเลยบรรยากาศเนี่ยน่าเที่ยวมากๆ ทั้งบ้านเรือนภูเขาพื้นที่เพาะปลูก มีแต่หิมะเต็มไปหมด แต่อากาศเนี่ยไม่ได้หนาวจัดอะไรมากนะครับ ปกติภายในรถแล้วก็ในอาคารเนี่ยมันจะเปิดฮีเตอร์อยู่แล้ว เราใส่เสื้อหนาวตัวเดียว พออุ่นๆ สบายๆ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็มาถึง Aizu Factory บรรยากาศรอบโรงงานเนี่ยดีมากๆเลยครับ ทั้งภูเขาทะเลสาบป่าลำธารนี่อย่างสวยเลยที่ไอซูเนี่ยน้ำสะอาดแล้วก็บรรยากาศดีตลอดทั้งปี ซึ่งมันมีผลต่อคุณภาพการผลิตสินค้าโดยตรงเลย Aizu Factory เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ มีการปรับปรุงเพิ่มเติมหลายครั้ง ณ เวลานี้โรงงาน Aizu Factory เป็นโรงงานผลิตเลนส์กล้องถ่ายภาพที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น มีพนักงานมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน พอไปถึงโรงงานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่โรงงานก็จะอธิบายความเป็นมาของโรงงาน Aizu Factory ซึ่งเป็นโรงงานผลิตกล้องและก็เลนส์ของ Sigma แบบครบวงจรนะครับ ตั้งแต่การตัดชิ้นแก้ว ฝนเลนส์ ขึ้นรูปเลนส์ โค้ดผิว การผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งโมฉีดพลาสติก โมหล่อโลหะ บล็อกประกอบชิ้นเลนส์ กระบอกเลนส์วงจรไฟฟ้า ม่านช่องรับแสง ไปจนถึงชิ้นส่วนโลหะพวกพลาสติก การพ่นสี การเคลือบผิวแบบอโนไดซ์ การเคลือบโครเมียม การประกอบควบคุมคุณภาพทำที่โรงงาน Aizu Factory ทั้งหมด มีวัสดุบางส่วนเท่านั้นที่ใช้จากผู้ผลิตภายนอก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงงาน Aizu Factory นะครับ เพื่อให้รวดเร็วแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีที่สุด ความสามารถในการผลิตเลนส์ของ Sigma ที่ Aizu Factory เนี่ยสูงมากเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยมีแค่การหลอมแก้วที่เป็น raw material เท่านั้นที่ทำมาจากภายนอก โดยแก้วเนี่ยจะใช้จากโฮย่าแล้วก็โอฮาร่าเป็นหลักนะครับ มาตัดขึ้นรูปที่โรงงาน Aizu Factory ของ Sigma Sigma สามารถผลิตชิ้นเลนส์ Aspherical เอส แอล ดี เอฟ แอล ดี ขนาดใหญ่ที่โรงงานเองได้ทั้งหมด เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Sigma สามารถผลิตเลนส์แก้วที่เล็กที่สุดเนี่ย สิบ มิล แล้วก็ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร โดยมีความแม่นยำระดับ ห้า นาโนเมตรนะครับ หรือผิดพลาดไม่เกิน สอง เซนติเมตร ในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร เท่านั้นเอง และยังสามารถเคลือบโครเมียมที่เมาส์เลนส์ที่ทำจากทองเหลืองได้บางถึง ศูนย์จุดห้า ไมครอน ปัจจุบันโรงงาน Sigma Aizu Factory เนี่ยได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง แล้วก็ โร นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม เป็นโรงงานที่เป็น low carbon low waste แล้วก็มีการรีไซเคิลวัสดุในการผลิต มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผู้คนท้องถิ่นรอบโรงงานด้วยเช่นกัน หลังจากการบรรยายสั้นๆนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนชุดกันฝุ่น แล้วก็แบ่งกลุ่มเดิน จะมีเจ้าหน้าที่ของ Aizu Factory เนี่ยพาชม แล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆ ตลอดการชมขั้นตอนการผลิต จะไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือวิดีโอนะครับ แถมเวลาเนี่ยค่อนข้างน้อย ส่วนมากจะได้ชมผ่านทางหน้าต่างนะครับ เพราะว่าโรงงานนี่ใหญ่มาก ห้องหลายๆห้องจะเป็นห้องปลอดฝุ่น ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปที่ด้านในได้ จะทำได้แค่การฟังแล้วก็ถามเท่านั้นเอง ซึ่งผมจะอาศัยวิดีโอใน YouTube ของ Sigma แล้วก็ Channel Process X เพื่อใช้ในการประกอบวิดีโอนะครับ ว่าเราได้ชมอะไรบ้าง ไปดูกันทีละส่วนเลย ในกระบวนการผลิตเลนส์จริงๆเนี่ยจะมี สี่ ส่วนหลักนะครับ ก็คือการผลิตและประกอบชิ้นเลนส์ การผลิตและประกอบกระบอกเลนส์ การผลิตระบบโฟกัส แล้วก็ม่านช่องรับแสง การผลิตวงจรควบคุมการทำงาน เริ่มจากกระบวนการผลิตชิ้นเลนส์ก่อนนะครับ Sigma เนี่ยจะไม่ได้หลอมแก้วเองนะฮะ จะใช้แก้วจากภายนอกมาตัด หลังจากนั้นจะฝนหยาบเพื่อขึ้นรูปแก้วให้ได้ทรงที่ต้องการ แก้วจะฝ้าๆนะครับ แล้วก็ฝนละเอียดเพื่อให้เนื้อแก้วเนี่ยใส จะมีการตรวจสอบความโค้งของชิ้นเลนส์โดยประกบกับชิ้นเลนส์ที่ใช้ตรวจเช็คนะครับ โดยอันนี้จะดูจาก neutral ring ที่เกิดขึ้นว่ามีความสม่ำเสมอขนาดไหน กับการเช็คด้วย interference สำหรับแก้วแบบ aspherical เนี่ยจะมีทั้งการอบความร้อนแล้วเข้าโมอัดขึ้นรูป ไปจนถึงการฝนด้วยมือนะครับ ซึ่งทาง Sigma เนี่ยจะใช้แก้วอย่างเดียวไม่ใช้ optical resin ในกระบวนการผลิตเลนส์เลย จะมีการตรวจเช็คความโค้งด้วย waveform ซึ่งการวัดเนี่ยจะละเอียดระดับนาโนเมตรเลย จากนั้นเนี่ยจะมีการฝนขอบเพื่อให้เลนส์เนี่ยได้ขนาดทำความสะอาด หลังจากขั้นตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องใส่ชุดกันฝุ่น สวมหน้ากาก ใส่ถุงมือยางหรือปลอกยางสวมนิ้วเพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็คราบต่างๆที่ติดที่ชิ้นเลนส์นะครับ จะเคลือบผิวเลนส์ลดแสงสะท้อนหรือ anti reflection coating ซึ่งจะมีทั้งแบบ coat ด้วยวิธีการทำให้สาร coat เนี่ยระเหยขึ้นไปหรือ super multi layer coating หรือการหยดสาร coat แล้วหมุนชิ้นเลนส์จากนั้นนำไปอบแข็งหรือพวก nanoporous นะครับ ทาสีดำที่ขอบชิ้นเลนส์เพื่อลดแสงสะท้อน แล้วนำเลนส์ที่ต้องประกบเนี่ยมาหยดสารเชื่อมชิ้นเลนส์เข้าบล็อกกดเพื่อให้ระยะเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐาน อาบ ยู วี เพื่อให้สารเชื่อมชิ้นเลนส์เนี่ยแข็งตัว พวกบล็อกกดต่างๆเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาในโรงงานโดยเฉพาะนะครับ เพื่อให้การผลิตเนี่ยรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ได้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด จะมีการวัดความถูกต้องในการผลิตด้วยเครื่องวัดตลอดเวลา กระบอกเลนส์เนี่ยจะใช้กระบอกโลหะ มีการตัดเจาะกลึงแล้วก็ขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี อย่างแม่นยำในระดับไมครอน พวกบาเรลที่มีการเคลื่อนที่มีการรับแรงเนี่ยจะใช้โลหะเป็นหลัก ส่วนพวกที่อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่ไม่ได้รับแรงกระทำเนี่ยจะใช้วัสดุสังเคราะห์ที่เป็น ที เอส ซี ส่วนที่เป็นโลหะเนี่ยจะมีการชุบสีทั้งการพ่นไปจนถึงการชุบด้วยไฟฟ้าและนำไปอบแห้ง ส่วนตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆที่ตัวเลนส์เนี่ยจะใช้การเขียนด้วยสีพิเศษแล้วก็ใช้เลเซอร์ ชิ้นส่วนทั้งหมดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับจะถูกผลิตในโรงงานทั้งหมด เครื่องมือต่างๆ โดยเฉพาะพวกโมแล้วก็บล็อกถูกสร้างขึ้นเองในโรงงานทั้งหมดเลย วงจรไฟฟ้าต่างๆ ก็จะถูกสร้างขึ้นในโรงงานด้วยนะครับ อาจจะยกเว้นไมโครชิปที่น่าจะทำมาจากภายนอก ทั้งหมดเนี่ยจะมาประกอบกันเป็นตัวเลนส์จนได้เลนส์ที่สมบูรณ์ออกมา แล้วก็ตรวจสอบด้วยชาร์ตทดสอบเพื่อดูคุณภาพของเลนส์ทุกตัวว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า สิ่งที่ผมสนใจมากๆตอนดูโรงงานนะครับ คือพื้นที่ในการผลิตเนี่ยใหญ่มากๆจำนวนเครื่องจักรนี่คืออย่างเยอะเลยนะครับ ที่น่าสนใจสุดๆ ก็คือห้องสุดท้ายเป็นห้อง เอ็ม ที เอฟ Analysis จะมีเครื่องวิเคราะห์คุณภาพของเลนส์เนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ สอง เครื่องทำหน้าที่วิเคราะห์คุณภาพทางออปติกอย่างละเอียดแบบทุกค่าทุกพารามิเตอร์จะถูกวัดออกมาทั้งหมด Sigma เนี่ยใช้ เอ็ม ที เอฟ Analysis เอาไว้วัดคุณภาพเลนส์ของคู่แข่ง แล้วก็วัดคุณภาพเลนส์ของตัวเองนะครับอย่างละเอียดยิบๆเลย เพื่อการพัฒนาเลนส์ของ Sigma ให้ดีขึ้นตลอดเวลา เฉพาะเครื่องแล้วก็ระบบของ เอ็ม ที เอฟ Analysis สอง ตัวนี้เนี่ยหลายล้านแน่ๆนะครับ ส่วนของกล้องก็ผลิตที่ Aizu Factory ด้วยเช่นกัน Sigma เนี่ยลงเครื่อง ซี เอ็น ซี สำหรับกลึงตัวกล้องเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ body ของ Sigma BF เนี่ยแต่ละตัวจะใช้เวลาในการขึ้นรูปเฉพาะโครง body เนี่ยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ วันหนึ่งผลิตได้น้อยมาก หากกล้อง BF เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดเนี่ยน่าจะต้องขยายกำลังการผลิตออกไปอีกเยอะเลยนะฮะเท่านี้คือไม่พอแน่นอน จะมีชิ้นส่วนของเลนส์ Sigma สามร้อย หกร้อย เอฟ สี่ ตัวใหม่โชว์อยู่นะครับ ทั้งชิ้นเลนส์กระบอกเลนส์ชิ้นส่วนต่างๆ กระบอกเลนส์ด้านในที่เป็นแมกนีเซียมนี่คือเบาหวิวมากๆนะครับ ชิ้นเลนส์ทั้งหมดทั้ง เอส แอล ดี เอฟ แอล ดี ชุดม่านช่องรับแสง ชุด เอช แอล เอ Motor แล้วก็ชุดกันสั่นนะครับ ที่อยู่ในกระบอกเลนส์ต่างๆเนี่ยโชว์ไว้ครบหมดเลย ช่วงเย็นเนี่ยเราเดินทางไปที่พักห่างจากโรงงาน Aizu Factory ไม่ไกล ได้เดินออกไปถ่ายภาพกลางหิมะ แล้วก็ลองกล้อง Sigma BF กันหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังในตอนหน้า